โอ้เป็นผลน้องเป็นผลโอ้โหไงอีหลีพี่น้อง โอ้ ที่ไว้สองขึ้นพี่น้อง ปาดพี่น้อง หนูยังนี่โอ้หนูทองขาว อ๋อ หนูทองขาวกับเขาคือกันพี่น้องนี่ สวัสดีครับผมผมบ่าวโจ้มาสอยพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่พี่น้อง มาซ้ำหมายเก่าพี่น้อง กับ กับดักกงเหล็ก บ่ถือบ่เศร้าพี่น้อง บ่โจของใจแห้งพี่น้อง เวลามากองเขา บ่เข้ากอง เวลาเบิ่งยามมื้อเช้า แก้เขากินเบิดอ่ะ ใส่บ่าวโจว่าจังได บ้านนี้บ่าวโจสิใส่กงแบบนี้เลยกะ สิทิ่มไปจักสองคืนพี่น้องสองหรือสามคืนบ่าวโจสิมาเบิ่ง ว่ามันสิเป็นแนวไหน หนูป่านี่คือสิคักปานนั้นพี่น้อง เฮาสิเอาแบบนี้เลยบานนี่ เพราะว่าบ่าวโจเคยมาใส่แล้ว ทิ่มไว้มือนึง มันก็บ่มีผลหยังพี่น้อง บานนี่สิทิ่มไว้จักสองสามคืนใจสิมาเบิ่งอ่ะเดี๋ยวเฮามาใส่กันเลยพี่น้อง ล่ามหนูไปนี่ไม้นี่ เฮาต้องอดทนพี่น้องอ่ะเรามาใส่กันเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮากัน ห่างเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาใส่หูเลยพี่น้องเฮาหมุนเข้าไปตรงนั้น อ่ะเดี๋ยว บ่โจขอเขาไปใส่ก่อนพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ห้องหมุนเขาไปใส่มาแล้วพี่น้อง บ่อยู่ใส่สามหลังบ่ใส่เกินนี่พี่น้อง ลองสามหลังแขนแขนพี่น้องอ้าวแล้วเราไปใส่อีกหลังนึงพี่น้อง มันที่อยู่เทิงเหมือนพี่น้องหลัง แล้วก็ อีกหลังนึงเขาจะไปใส่ปากกันหมดโอ้ควัดมุนๆพี่น้องควัดออกมาเลยเนียนเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปใส่อีกหลังนึงพี่น้อง หลังอีกสองครับผมพี่น้อง สามหลังมันนี่ใส่สามหลังเลยกับกงกงจันนี่กงเล็กนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปว่างใส่เลยพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องสามมือเขาจะมาเบิ่งอ่ะสามคืนอ่ะไปไปพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง เอ้ไม้ อันที่สามพี่น้อง อันที่สามมาเบิ่งหลักฐานมันพี่น้อง เบิ่งกันไกลเลย เห็นบ่กันบ่พี่น้อง นี่เพิ่นขี่ไว้พี่น้อง โอ้โหหูเพิ่นพี่น้องไม่ไม่เลยพี่น้องขี่ไม่ไม่ไม่ควัดไม่ไม่พี่น้อง เดี๋ยวเอามาใส่กันเลยพี่น้อง นี่ พี่น้องเรียบร้อย หมายที่สามพี่น้องกับจันเหล็กพี่น้อง อีกสองคืนเขาจะมาเบิ่งกันสองคืนหรือสามมือพี่น้อง เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันพี่น้องมาลุ้นกัน บ่ถือบ่เลี้ยวบ่เศร้าพี่น้อง แล้วมาเราลุ้นกันอีก สองคืนพี่น้องเจอกันครับผม สวัสดีครับผมผมบ่าวโจ้ผมสวัสดีพี่น้อง มาแล้วครับผม มายามเอ กับจันพี่น้อง กับแบบเป็นจันเป็นเหล็ก สวัสดี ตอนเช้าๆ กับบรรยากาศสดชื่นสดใสพี่น้องมื้อนี้แดดออกแล้วมื้อนี้หลังจากฝนตกมาสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่าวโจ้บ่ได้มายามเอจันเหล็กหรือกับเหล็กของเฮา แบบเป็นไอเป็นกรงแล้วพี่น้อง อ่ะ บาทิมไว้สองคืนพี่น้อง แล้วเฮามาเบิ่งกันว่า ผลออกมาแบบใด หลังจากยิงหนูแล้วมันบ่เคยเข้ากองเลยพี่น้องก็เลยใส่จันเหล็กไว้ ว่ามันสิเข้าบ่ทิมไว้สองคืนพี่น้องอ่ะไปลุ้นกันเลยพี่น้อง กับไม้เดิมๆนี่แหละพี่น้องไม้นี่ ไม้ปลายหญ้าค่าตัวนี้ขางรีสอร์ทพี่น้อง อ่ะเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เบิ่งอันแรกพี่น้อง จันอันแรกพี่น้องจันอันแรก เอา เฮ้ย มีรุ่นพี่น้อง ลั่นพี่น้องลั่น ฝาปิดพี่น้องฝาปิด เอา ลันอยู่พี่น้อง แต่บ่มีตัว โอ้ มันคือลันได้พี่น้อง ลันแบบบ่มีตัว เขากับห้ำเบิดพี่น้อง โอ้ ที่ไว้สองคืนพี่น้อง กงปิดอยู่แต่บ่มีตัวพี่น้อง นี่อ่ะไปเบิ่งไอ้ อันที่สองเลยพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน ไปเบิ่งอันที่สอง อยู่ในทั้งเลิกๆพี่น้อง ฝนกระตกเปียกจืดในพี่น้องเอ้ยเขาในป่าพี่ละ ตกมาเลิกๆพี่ละ ตกสองมือติด ว่าบ่ได้สิมายามกะ ฝนกระตกคักเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะเอาเข้าไปเบิ่งกันพี่น้อง เอาพี่น้องโอ้โหพี่น้องเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน โอ้โห เป็นผลน้องเป็นผลโอ้โหไงอีหลีพี่น้อง โอ้ ที่ไว้สองคืนพี่น้อง ปาดพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันพี่น้อง มากองยิ่งแล้วบ่มีโตเขาพี่น้อง ปาดพี่น้อง โอ้พี่น้อง สุดยอดมากพี่น้องมื้อนี้สุดยอดสุดยอดดีพี่น้อง โอ้โห นี่ หวยเพิ่นพี่น้อง แม่นเบิดกะกินหากหญ้าพี่น้องนี่ โอ้ พี่ลึกพี่น้องนี่ ขี่ยังมีตัวอยู่ด้วยพี่น้องนี่ นี่ ขี่ใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ ฮะ ยอด โอ้โตบ่แม่นนิดหน่อยเด้อพี่น้องเกือบโลบ่นี่พี่น้องเลย ปาด โอ้ เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกพี่น้องเดี๋ยวเอากงมาซ้ำอีกอ่ะเดี๋ยวเขาออกไปข้างนอกเดี๋ยวพยายามไอ้ร้านสามกันเลยพี่น้อง ออกไปข้างนอกพี่น้อง บาดพี่น้อง พี่ลึกนั่งกูจูดอยู่พี่น้อง โอ้ หลังสอง โดนเขาแล้วพี่น้อง บาด อ่ะอ่ะอ่ะไปเบิ้งหลังที่สามก่อนพี่น้องอย่าเฝ้าซื้อส่งมันอ่ะไปครับผม ไปเบิ้งหลังที่สามกันครับผม อ่ะ เป็นผลพี่น้อง ทีมไว้สองขึ้น กับเหยื่อเขาอ้อย นี่ สองหลังในมาหนึ่งแต้มบักบิ๊กโทนเลยพี่น้อง เอา เบิ่งกันเบิ่งกันพี่น้อง นี่ป้าจ่าไข่ ริมชนประท่านพี่น้อง อ่าบรรยากาศตอนเช้ามันโคตรสดชื่นเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะไปลุ้นกัน ใส่สามหลังพี่น้องใส่สามหลังใส่สามกง อ่ะ แดดกำลังออก กำลังอบอุ่นพี่น้อง นี่ กับไม้นี่ หลังที่สามครับผม ข้างในเป็นหญ้านี่เปียพี่น้องเปิ้นหามเขาเขาก็เลยใส่เอาทางนอก อย่างเดียว ใส่รอยหิมนี่ละ อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง หลังสาม อยู่นี่เอ้า เฮ้ยเรียบร้อยอีกพี่น้อง หนูยังนี่ หนูยังนี่พี่น้อง นี่ หนูยังนี่โอ้หนูทองขาว อ๋อ หนูทองขาวกับเขาคือกันพี่น้องนี่ แรงจ้องจ้องอยู่นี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 ่เห็นกันบ่ เห็นกันบ่พี่น้องนี่ สองแต้มครับผมหนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งหนูทองขาวตัวหนึ่ง กับบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศสดชื่นมาโจกกับสดชื่นกันพี่น้องมาเนี่ยฮะ นี่ แดดก็เริ่มขึ้นอากาศแจ่มใสอบอุ่นพี่น้องเนี่ยอ้าวสามแต้มอ้าวโมเมนสองแต้มพี่น้องสองแต้ม อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันชัดๆเลยพี่น้องสองแต้มนี่อ่ะ เดี๋ยวบ่าวโจขอตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึงครับผม โอ้พี่น้อง กาสรุปกัน ใส่สามกงนี่พี่น้อง ใส่สามกง สองแต้ม กับหมาย เบิ่งหมายเบิ่งหมายพี่น้องเบิ่งหมายนี่ นี่หมายพี่น้อง หิมชมท่านข้างบนจะเป็นไอ้ ปลาหยาในเปียบ่าวโจมากองยิ่งแล้วที่บ่าวโจเคยบ่อยฟังบ่เข่าพี่น้อง ก็เลยใส่ทิมไว้สองมือ บ่ได้พยายามเลยเมื่อไหร่มาเบิ่ง เอาเบิ่งผลงานพี่น้อง นี่ บักโทษไงพี่น้องบักโทษไง บักโทษไงหนึ่งตัวเบิ่งเอาพี่น้องไงน้อยสำเด็จเบิ่งเอา เป็นโล่มันละบ่าวโจว่านี่ นี่โซ่หน้าโซ่ตาแน่นี่ นี่พี่น้อง โทษไง แล้วก็ พ่วงมาด้วย หนูตัวขาว ตัวกระจอยลอยหน่อยหนึงพี่น้อง นี่เห็นกันมันเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ ผู้ใด กาไอ ฝาก ติดตามด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่น้องเฮาได้ชมกัน ถือผิดก็ขอโทษขออภัยว่าคำใด บ่ถือก็ขอโทษขออภัยคือกันพี่น้อง นี่ สุดยอดทีมไว้สองคืนพี่น้อง เจอบักโทษไง อ่ะสำหรับคลิปนี้กะลาพี่น้อง สวัสดีครับผม นี่โทษไงพี่น้อง